ดูว่ายกนี้นี่จะขยับเดินเร็วขึ้น เลิศสิงห์ก็ยังทรงเดิมนะครับยังไม่รีบร้อนแล้วก็มีตีนหน้านี่คอยสกัดเอาไว้ ฤทธิเดชขยับเข้าหาซ้ายยาวๆมาแล้วนะครับเริ่มแสดงให้เห็น เลิศสิงห์นี่จะตั้งรับเยอะไม่ได้มาจะกัดโดดเตะสองชั้นมาดูวงในเอาอาชีพถนัดมาแล้วนะครับปล้ำในตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ วงในจะตีได้ไม่ได้บิดเหลี่ยมล้มลงไป ฤทธิเดชขยับเข้าหาออกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับแข้งของฤทธิเดช เลิศสิงห์ก็ขยับลอกแล้วครับ มาชกในเกมตั้งรับรูปร่างนั้นสูงยาวกว่านะครับแต่ก็ยังไม่รีบร้อนเท่าไหร่โอ้ยเสียหลักล้มไปนะครับลูกนี้
แหมก้มหลบแล้วเสียหลักไปหน่อยครับ เดินครับเจอแข้งซ้ายโต้คืนด้วยขวาครับจับได้เอาขวาคืนไปครับเนี่ยครับฉบเข้ามาแล้วสับเลยครับแข้งซ้ายไปปลายครับไม่โดน
เริ่มจะโมโหแล้วนะครับ
แทง
เลิศสิงห์เอาเบียดเข้าไปปล้ำในโอ้โหเอาละครับ เครื่องจะเริ่มติดหรือเปล่าทีมงานก็บอกให้เดินนะครับให้เลิศสิงห์นี่เดินได้แล้วนะครับเบียดเข้าไปออกแข้งขวาซ้าย ฤทธิเดชจะชิงเดินเหมือนกันครับ
ขยับขยับเข้าไปครับ อู้เนี่ยครับคืนด้วยแข้งขวาเต็มๆเลยนะครับแข้งขวาของเลิศสิงห์ครับ โดนมาก่อนแล้วก็ ทอนคืนไปแบบแหมแน่นๆเลยครับขยับเข้ามาครับฤทธิเดชแข้งซ้ายโต้คืนด้วยเข่าครับ อ้าวพยายามต่อยหมัดแล้วก็เตะขวาครับเลิศสิงห์
โอ้โหพี่เตลำไซนี่บอกให้ฝ่ายน้ำเงินนะครับเลิศสิงห์นี่เดินเดินก็ไม่เดินนะครับมาชกในเกมตั้งรับเอาละครับ ดูฤทธิเดชเริ่มจะได้ใจจิ้มท้องแล้วออกแข้งขวานี่แหละครับพอเดินก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าไปถอยตั้งรับซะเยอะนะครับ เลิศสิงห์
แหมพยายาม โหนขึ้นไว้เลยครับวงในของฤทธิเดชครับ แข้งซ้ายครับฤทธิเดช ซ้ายโต้คืนด้วยซ้ายครับแหมดูอาวุธยังไม่ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ครับ เดินเข้าไปหมัดซ้ายหมัดขวาแล้วก็แข้งขวาครับ ขยับขยับเลิศสิงห์เอาคืนครับเตะเจาะล่าง แล้วก็ถีบเอาไว้ก่อนครับทำลายเกมของฤทธิเดช
ฤทธิเดชก็ต้องเดินขยับนะครับนี่ละซ้ายโอ้โห เอาละครับเข้มที่มุมนะครับเข่าอาชีพอยู่แล้วนะครับ มาติวเข้มให้เลิศสิงห์นั้นเดินอ้าวยกนี้นี่ปล่อยตัวนี่มาออกมาเดินชนเลยถอยไม่ได้แล้วนะครับโดนคำสั่งมานี่เบียดเข้าไปปล้ำในตี ล็อกได้ตีเด้งตีอาวุธมวยนี่ดูว่าจะได้เปรียบดีกว่านะครับโดยเฉพาะวงในแต่ว่าไปถอยตั้งรับเยอะในสามยกแรกครับ
อืมอ่าเดินลุยต่อครับเลิศสิงห์ครับ พยายามตีขวามาก่อนนะครับ ฤทธิเดชครับ ใจจับได้จังหวะตีนี่โอ้โห ตีไปเน้นๆแล้วบินแต่ละจังหวะนี่สวยๆเลยนะครับเข่าของเลิศสิงห์ครับเจอแข้งซ้ายของฤทธิเดชซ้ายโต้คืนด้วยขวาแข้งซ้ายฤทธิเดชซ้ายสองแข้งเบิ้ลเข้าไปครับ วงในครับกระโดดเข่าสองชั้นไปเลยครับ
โอ้โหเรียกว่า
ตีเข่าซ้าย
ลีลานี่เหลือหลายเลยนะครับเลิศสิงห์ทั้งกระโดดเตะสองชั้นทั้งกระโดดเข่าสองชั้นแต่ว่าพอโดนแข้งเข้าไปก็ทำท่าจะหยุดหรือเปล่า ไม่นะครับโดนโต้หนักๆเหมือนกันฤทธิเดชก็ไม่สนดูโอ้โหแต่ว่ามาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับ
เดินขยับเข้าไปครับฤทธิเดชแข้งซ้ายครับ
ดูนะครับทีมงานของเลิศสิงห์นี่กวักมือให้เดินอย่างเดียวแต่ก็ไม่เดินมาถอยในเกมตั้งรับโดนแข้งอีกแล้วนะครับโอ้โหฤทธิเดชเริ่มจะได้ใจขยับเข้าไปนี่นะครับแข้งขวาโอ้โหออกแต่ออกแต่ละดอกเนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นเอา
เอา ผัดกันลุกผัดกันรับเลยครับคู่นี้ครับ เป็นใครเดินครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้เป็นเป็นฤทธิเดชเดินบ้างครับ แม่ทีมงานพี่เตบอกให้เดินไม่เดินครับถอยอ้าวแข้งขวาฤทธิเดช เลิศสิงห์ขยับเข้ามาแทงขวาโดนบิดเหลี่ยมไปนิดนึงครับ
โอ้โห่
ค อยๆขยับเข้าไปครับ
เอาละครับชกแบบนี้นี่นะครับโดนแข้งอีกแล้วนะครับวงในนะดีกว่าชัดเจนนะครับทีมงานก็บอกให้เดินก็ไม่เดินนะครับมาชกในเกมตั้งรับดูว่าฤทธิเดชก็เดินขู่เลยตอนนี้จะมั่นใจ
ฤทธิเดชมาซ้ายหมัดขวา
ออกแข้งทั้งซ้ายทั้งขวาออกไปเรื่อย โชว์เหนือชั้นเลยครับ เลิศสิงห์รับอาวุธอย่างเดียวในช่วงปลายยก ดูครับนี่แหละครับเดินทำมาทำได้ดีนะครับแต่ไม่เดินนี่แหละปัญหาครับ
แหม ยังไงของแกครับเอาข้างล่างก็โบกครับพี่เตครับ นี่มาเดินแล้วครับมาเดินแล้วครับเลิศสิงห์ อ้าวแล้วก็มาอืมอ้าวเป็นฤทธิเดชเดินเข้าหาบ้างนะครับ
โอ้โหดูนะครับ ขยับเข้าไปมาชกในเกมตั้งรับนะครับ นี่นะครับโดนโดนโดนอีกแล้วนะครับโอ้โหโดนเข้าไปหลายแข้งเหมือนกันปลายยกพอเดินแล้วก็พอโดนเข้าไปก็เริ่มจะเดินมาเตะได้หน่อยอ้าวถอยอีกแล้วครับชูมือมันอกมั่นใจอะไรนะครับเดี๋ยว
แข้งซ้ายยังไม่โดนครับ แข้งขวาไม่โดนอ้าวเจอแข้งขวาของฤทธิเดชครับแทงเข่าซ้ายเลิศสิงห์ ฤทธิเดชกดคอไว้กดคอไว้เลิศสิงห์ก็นะตีตีเอาตีแล้วก็เสียบเข่าขวาครับแม่กรรมการบอกอย่าพึ่งครับแยกก่อนเอาเดินเข้าหาต่อครับ เจอแข้งซ้ายมาเลิศสิงห์ แทงเข่าขวา แล้วแทงขวาแทงขวากระทุ้งเข้าไป
เอาละครับฤทธิเดชออกมาชกในเกมตั้งรับปล่อยให้เลิศสิงห์นี่เดินบ้างนี่แหละครับถ้าเดินทำแบบนี้นะครับแทงไปเรื่อยยังพอได้ลุ้นนะครับเวลายังเหลือนะครับอีกสองนาทีกว่า ถ้าเดินช้าก็จะโดนแข้งซ้าย บิดเหลี่ยมเอาฤทธิเดชนี่ล้มกิ้งลงไป ทีมงานจะบอกให้เดินให้ต่อเนื่องครับ
เจอแข้งมาก่อนครับเสียบเข่าขวาคืนแข้งขวา โต้คืนด้วยขวาครับฤทธิเดชอ่าแล้วจังหวะนี้ล้มลงไปอีกแล้วครับ ยังไงต่อครับ ยังไงต่อครับ มั่นใจเหรอครับ อ่าเป็นฤทธิเดชนะครับ ขยับบ้าง
ออกออกไปเต้นคุมเกมอีกแล้วนะครับเลิศสิงห์เดินในช่วงต้นยกมาหนึ่งนาทีกว่าๆอ่าฤทธิเดชขยับเข้าหา แข้งขวา ทีมงานบอกพอแล้วนะครับฝ่ายน้ำเงินเลยเข้าทางนะครับออกมาเต้นไว้ก่อนขวาออกแข้งไปเรื่อย ฝ่ายแดงนี่บอกให้เดินเตะนะครับขยับเข้าไป
อ่ะไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับออกซ้ายทีขวาทีครับเอาแข้งซ้ายฤทธิเดชแล้วก็เนี่ยครับจับได้ เททิ้งลงไปครับ
ได้ ได้จังหวะเกี่ยวแล้วก็เตะตัดล่าง โอ้เอาละครับดูจะมั่นใจเหมือนกันนะครับเลิศสิงห์ ฤทธิเดชขยับเข้าหา ยกนี้นี่โดนเขี่ยล้มไปหลายครั้งเลยครับเสียรูปเสียทรง นี่นะครับเลิศสิงห์มั่นใจแล้วนะครับทีมงานก็มั่นใจ บอกพอแล้วนะครับ
อ่ะขออีกหน่อยครับ ก็ยังไม่เข้าวืดวาดไปแข้งของฤทธิเดชครับ สามสิบเอ็ดวินาทีครับ ของยกสุดท้ายครับ
โอ้โหคู่นี้นี่ก็ถือว่าพลิกอีกแล้วนะครับ ยกสุดท้าย ฤทธิเดชไปโดนเกี่ยวล้มไปหลายครั้งดู โชว์เลยครับ เลิศสิงห์ เดินชุดเดียวเลยนะครับในช่วงต้นยกห้า
เกมมาชี้ชะตาตรงนั้นเลยครับ จังหวะเกี่ยวแล้วก็เนี่ยครับ ช่วงต้นๆนะครับทำเอาคู่ต่อสู้ล้ม ได้หลายจังหวะครับ ได้ส่งครับ เลิศสิงห์ เดี๋ยวรอคะแนนอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้งสามท่านนะครับ